เราจะรับมือต่อการถูกบูลลี่ต่อการถูกข่มเหงหรือเอารัดเอาเปรียบได้อย่างไรเมื่อถูกข่มเหงถูกเอารัดเอาเปรียบสิ่งแรกที่ควรทำเลยก็คือไปฟ้องพระเจ้ามีอะไรก็อธิษฐานกับพระเจ้าฟ้องพระเจ้าว่าเขาเอาเปรียบเราอย่างไรเขาข่มเหงเราอย่างไรและพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรมนั้นจะประทานความยุติธรรมให้กับเราอย่างแน่นอนในพระคัมภีร์พระเยซูยกตัวอย่างอันหนึ่งว่าหญิงม่ายที่ไปร้องขอผู้พิพากษาที่ไม่ดีผู้พิพากษาที่เห็นแก่ตัวไม่อยากจะช่วยแต่หญิงม่ายนั้นอ้อนวอนอ้อนวอนมากๆผู้พิพากษายังยกคดีของเธอขึ้นมาพิพากษาครั้งที่รอมานานเป็นเวลานานแล้วแล้วพระเยซูสรุปว่าดูสิผู้พิพากษาอาธรรมยังทนไม่ได้เลยดังนั้นพระเจ้าจะทนไม่ได้หรอกที่จะไม่ประทานความยุติธรรมแก่ผู้ที่ทูลขอต่อพระองค์ดังนั้นถ้าเราถูกกระทำแบบไม่เป็นธรรมนะแล้วเราขอต่อพระเจ้านะพระเจ้าทนไม่ได้หรอกพระเจ้าจะประทานความยุติธรรมให้กับเราอย่างแน่นอนดังนั้นอันแรกเลยที่ต้องทำเมื่อถูกข่มเหงถูกบูลลี่หรือถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมก็คือการอธิษฐานฟ้องพระเจ้าบอกกับพระเจ้าแล้วก็ยกเรื่องนี้เนี่ยให้เป็นเรื่องของพระเจ้าสมมุติว่ามีคนนึงมาขโมยเงินผมเสร็จแล้วผมก็เอาเรื่องเนี้ยไปฟ้องศาลพอฟ้องศาลเสร็จก็ยังเจ็บใจผมก็เลยเอาไม้ไปตีหัวมันบังอาจขโมยเงินผม <laughs> อันนี้มันคนละกรณีกันแล้วเนาะคือว่าไอ้เรื่องที่มันขโมยเงินเนี้ยก็ฝากให้ศาลตัดสินเนี่ยตัดสินอย่างยุติธรรมแต่ว่าผมเองไม่ต้องไปตอบแทนไงไม่ต้องไปตอบโต้ให้ศาลต่างหากเป็นผู้ตอบโต้แล้วก็จัดการเหมือนกันนะครับเวลามีคนบูลลี่เราให้เราทำอย่างนั้นให้ฟ้องพระเจ้าแล้วก็ยกให้กับพระเจ้าแล้วก็เราเองไม่ต้องไปตอบโต้อะไรเขาแต่ว่าจงฉลาดเหมือนงูและสุภาพเหมือนนกพิราบไม่ตอบโต้เหมือนนกพิราบแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องซื่อๆบื้อๆ <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรปล่อยให้เขาบูลลี่ไปหลีกได้ก็หลีกหลบได้ก็หลบเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับถ้าสามารถทำได้ดังนั้นร้องทูลต่อพระเจ้าแล้วก็ฝากเรื่องนี้ไว้กับพระองค์และถ้าสามารถอัปเกรดขึ้นมาอีกสักนิดนึงพระเยซูแนะนำว่าให้อธิษฐานเผื่อผู้ที่เคี่ยวเข็ญท่านอวยพรแก่ผู้ที่เข็ญท่านทำดีต่อผู้ที่บูลลี่ที่ผู้ที่ทำไม่ดีต่อท่านทำแล้วก็ยิ่งได้ใจเขาแล้วก็ยิ่งเหลิงแล้วก็ช่างเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้าประทานความยุติธรรมให้กับเราเองแต่ว่าเราอยากจะเชื่อฟังพระเยซูก็อธิษฐานเผื่อเขาทำดีกับเขาแล้วในเวลาไม่นานพระเจ้าจะประทานความยุติธรรมให้กับเราอย่างแน่นอนขณะเดียวกันเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราให้เรารู้และเข้าใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้าดังนั้นเมื่อพระเจ้าอนุญาตให้มีแบบนี้เกิดขึ้นกับเรามันจะเป็นผลดีกับเราอย่างแน่นอนไม่ใช่เหตุการณ์ร้ายแต่เป็นเหตุการณ์ที่ดีขอพระเจ้าเปิดตาเราที่จะเห็นผลดีพระพรของเหตุการณ์แห่งการถูกข่มเหงเอาเปรียบรังแกในคราวนี้ซึ่งเราจะได้รับพระพรอย่างแน่นอนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะได้โอกาสเชื่อฟังพระเจ้าอาจได้โอกาสพัฒนาความรักอาจได้โอกาสฝึกอดทนฝึกให้อภัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่พระเจ้าจะเปิดเผยแต่ละกรณีกับแต่ละคนไม่เหมือนกันให้เราขอพระเจ้าประทานความเข้าใจกับเราว่าโอ้เราเชื่อว่ามันจะเป็นผลดีขอพระเจ้าประทานความเข้าใจให้เราด้วยว่าไอเนี้ยมันจะดีได้อย่างไรซึ่งบางทีนะครับเราจะเข้าใจเลยตอนนั้นและบางทีก็ยังจะไม่เข้าใจจนกว่าเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วมองย้อนกลับมาโอ้จริงๆด้วยสรรเสริญพระเจ้าเพราะไอคนนั้นมันพูดไม่ดีกับเราเราก็เลยได้พบกับคนที่เรารักแล้วก็รักกันตลอดไปโอ้โหนี่หวานซึ้งเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะครับดังนั้นสิ่งที่แนะนำก็คือว่าเมื่อถูกบูลลี่ก็ให้อธิษฐานฟ้องพระเจ้าฝากไว้กับพระเจ้าไม่ต้องไปแก้แค้นเขาแล้วก็รักเขาและขอพระเจ้าประทานสติปัญญาที่จะเห็นพระพรที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์นี้ครับ